ข่ายพัฒนาสิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครองเด็กภาคเหนือจังหวัดเชียงรายครับ
ครับ สวัสดีครับที่นี่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เป็นวันนี้เป็นวันพุธที่มีการจัดงานสมัชชาคุณธรรมประจำปีนะครับ และไร่ลื่นลมเองก็ได้รับเกียรติในการ
และนี่ก็คือองค์กรต้นแบบคุณธรรมทั้งหมด 42 องค์กรนะคะต่อไปจะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับชุมชนคุณธรรมต้นแบบจำนวนทั้งหมด 3 แห่งค่ะ
ที่จะได้รับเป็นเกษตรอินทรีย์ต้นแบบคุณธรรม ให้กับ ชุมชนของ จังหวัดเชียงรายนะครับเรารู้สึก
ซึ่งชุมชนแรกนะคะได้แก่ชุมชนคุณธรรมบ้านลุงรวมตำบลแม่กรอำเภอเมืองเชียงรายค่ะ
มีเกียรติมากเลยครับยินดีมากกับ รางวัลอันนี้ที่จังหวัด มอบหมายให้นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศของที่ประชุมที่แต่ละคนได้รับ รางวัลไปนะครับ ซึ่งไร่ลื่นลมเราก็ได้ขึ้นไปรับรางวัลเรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปรวมนะฮะและนี่คือบูธไร่ลื่นลมที่เรามาออก
มาเชียงรายต้องได้ไปบ้านเมืองรวมนะครับ
เพราะว่าเมืองรวมคือ
สินค้าไร่ลื่นลมว่าเรามีสินค้าเพื่อสุขภาพอย่างไรบ้าง
รวมให้ประโยชน์ค่ะ
เพราะฉะนั้น
และชุมชนต่อไปนะครับชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุผาเงา
ใครที่สนใจเรื่องสุขภาพสนใจเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพ
บ้านตกคำตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนครับ
สามารถติดต่อและมาซื้ออาหารจากไร่ลื่นลมโดยเป็นออนไลน์ก็ได้ ติดต่อโดย Line แอดของไร่ลื่นลม หรือดูใน Facebook ไร่ลื่นลม หรือดูติดตาม YouTube ไร่ลื่นลมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ชุมชนต่อไปนะคะได้แก่ชุมชนคุณธรรมบ้านสันทางหลวงตำบลจันทวใต้อำเภอแม่จันค่ะ
YouTube ภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะสะกดด้วยว่า RAIRUENROM นะครับ
เป็น
แล้วก็ขอเชิญท่านที่สนใจติดตามเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
ชุมชนที่มีความ งดงามของชาติพันธุ์ในนี้นะครับ
อาหารสุขภาพติดตามติดต่อมาที่ไร่ลื่นลม
เห็นสัญลักษณ์มาเลยนะคะทั่ว
ใช่ครับ
ได้นะครับ
หัวมา
ขอบคุณมากครับ วันนี้ผมรู้สึกดีใจครับที่ได้เกียรติที่จะได้รับ รางวัลอันนี้โดยที่ลูกสาวเปิ้ลนะครับ สิริวิมลเป็นคนที่จะขึ้นไปรับรางวัลแทนไร่ลื่นลมนะครับ
นี่ทั้งหมดคือชุมชนต้นแบบ
ขอบคุณมากนะครับและติดตามไร่ลื่นลมที่หลังต่อนะครับสวัสดีครับ
ขออภัยค่ะชุมชนคุณธรรมต้นแบบจำนวนทั้งหมด 3 แห่งนะคะและต่อไปเป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับบุคคลต้นแบบด้านคุณธรรม
เอกบุญยืนวงวันครับประธานคริสตจักรภาคที่2เชียงรายครับ
ลำดับต่อไปนะคะบุคคลต้นแบบด้านคุณธรรมจากส่วนราชการคุณธรรมค่ะท่านแรกนางสายทานประสงค์ความดีพลังงานจังหวัดเชียงรายค่ะ ด้านหน้าห้องประชุมด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่าเมื่อบันทึกภาพรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วขอความกรุณาทุกท่านกลับไปยังที่นั่งเดิมก่อนนะคะเพื่อที่เราจะร่วมเข้าสู่พิธีปิดกิจกรรมด้วยกันไปพร้อมๆกันค่ะ หลังจากบันทึกภาพชุดที่2นะคะชุดต่อไปจะเป็นชุดองค์กรขยายผลที่มาร่วมประกาศเจตนารมณ์ในวันนี้นะคะที่ท่านนั่งอยู่ด้านหน้าเรียนเชิญบันทึกภาพลำดับต่อจากชุดที่2นี้นะคะเรียนเชิญ
เดี๋ยวครับ เชิญ
สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็พาทั้งครอบครัวมาค่ะ มาได้รื่นรมนะคะ ได้รับคัดเลือกให้เป็นต้นแบบของเกษตรคุณธรรมนะคะ ก็ได้รื่นรมก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่เราเองเนี่ยได้รับคัดเลือกเป็นต้นแบบนะคะ ของจังหวัดเชียงรายค่ะ ในด้านของเกษตรคุณธรรมค่ะ ก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ